สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับมนนะคะ วิมลสุธรรมฤทธิ์กรรมการบริหารห้างหุ้นส่วนจำกัดอิมโมสุนะคะ ในฤกษ์งามยามดีในช่วงปีใหม่นะคะ มีที่ดินแปลงใหม่สวยๆมาแนะนำกันค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีรหัสแปลงว่านานาชาติ 7 นะคะ ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านนานาชาตินะคะ เข้าซอยเดียวกันกับ บ้านสวนสุธรรมฤทธิ์นะคะ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยจะอยู่ห่างจากถนนลาดยางนะคะ ไม่ถึง 1 กิโลเมตร แล้วก็เขตแดนนะคะ อยู่ติดกับ A18 ซึ่ง A18 เนี่ยมีเพื่อนบ้านนะคะ ผ่อนดาวกันมา แล้วก็ผ่อน ปกติกันมาเกิน 1 ปีแล้วนะคะ ไม่เงียบเหงาแน่นอนนะคะ A18 นี่มีจำนวน 44 ไร่นะคะ ก็เกิน 30 ครัวเรือนเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนบ้านของเรา นานาชาติ 7 นะคะ อยู่ตรงข้ามกับสวนทุเรียน สวนอินทผลัมนะคะ มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ น้ำไฟเข้าถึง แล้วก็ยังอยู่เยื้องกับ นานาชาติ 6 นะคะ ซึ่งในหมู่บ้านนานาชาตินะคะ สรุปโดยรวมเนี่ยมีพื้นที่ที่เราแบ่งขายไปแล้วนะคะ กว่า 200 ไร่นะคะคึกคักแน่นอน แล้วก็มีเพื่อนๆชาวไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศเนี่ยนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกานะคะ เป็นเบลเยียม เยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ฝรั่งเศสนะคะ ฮอลแลนด์ ซึ่งใครๆที่อยากจะอยู่ใกล้กับธรรมชาตินะคะ อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติได้วิวธรรมชาติวิวเขาล้อมรอบนะคะ 360 องศาสวยๆ แล้วก็เพื่อนบ้านมีระเบียบเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ทำให้สังคมของเราหมู่บ้านของเราน่าอยู่ขึ้นด้วยนะคะ อยากจะมาอยู่ในหมู่บ้านนานาชาติ ติดต่อแล้วก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามานะคะ เพราะว่าที่ดินแปลงนานาชาติ 7 นี้นะคะ มีไม่มาก และเรายังปล่อยผ่อนไม่มีดอกเบี้ยด้วยนะคะ 1 ปี และไม่ต้องวางดาวค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย ทั้งทางมนเองแล้วก็ทางทีมงานนะคะ ยินดีรับใช้และยินดีให้ข้อมูลค่ะ ขอบคุณค่ะ